ข้อต่อไปถามว่าธนาคารน้ำใต้ดินแบบปิด ขวดที่ใส่ลงไปต้องเติมน้ำ หรือไม่เติมน้ำดูในคลิปมีเติมน้ำโอเคนะครับ การทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดนะครับ การที่เราใช้ขวด พลาสติกแบบนี้นะครับ จะเติมน้ำไม่เติมน้ำมันอยู่ที่ว่าหลุมนั้นเนี่ย มีการเหยียบหรือเปล่านะครับถ้าเป็นขวดเปล่าๆแบบนี้ถ้ามีการเหยียบที่ปากหลุมขวดมันจะแบนมันจะแตกนะครับเราถึงต้องให้ใส่น้ำอยู่ประมาณ 70-80% เพื่อรักษารูปทรงนี้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ใส่น้ำก็ถูกไม่ใส่น้ำก็ถูกมันอยู่ที่การเลือกพื้นที่นะครับถ้าพื้นที่ในสวนในป่าเราไม่มีการเหยียบย่ำใช้ขวดเปล่าปิดฝาใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องใส่น้ำนะครับแต่ถ้าเป็นอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ข้างถนนในพื้นที่สนามหญ้าในบ้านใส่ขวดน้ำไว้นะครับเพื่อป้องกันเวลาเราไปเหยียบแล้วเนี่ยหลุมจะได้ไม่ยุบขวดจะได้ไม่แบนนะครับ